พาคุณผู้ชมไปติดตามดูกิจกรรมในการดูแลฟื้นฟูป่าต้นน้ำนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำชีซึ่งหล่อเลี้ยงพื้นที่ภาคอีสานโครงการนี้ดำเนินในพื้นที่ของจังหวัดชัยภูมิครับโดยกองทัพภาคที่สองความคืบหน้าของการดำเนินโครงการตอนนี้เป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
ภาพความร่วมแรงร่วมใจการปลูกป่าของชาวบ้านเพื่อคืนป่าต้นน้ำให้กับแม่น้ำชีของชาวบ้านตำบลท่าหินโงมที่ป่าโลใหญ่เขตอุทยานแห่งชาติตาดโตนอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิกับกิจกรรมรวมใจคืนผืนป่าและสร้างฝายชะลอน้ำเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
สิ่งแรกที่คงจะต้องนำมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติก็คือว่าต้องยึดนโยบายของรัฐบาลนะครับและคอสอชอที่ จะต้องทำให้พื้นที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเป็นป่าไม้ที่มีความสมบูรณ์ใน สิบ ปีข้างหน้า นอกจากนั้นคงจะต้องมาทำเป็นแนวทาง หรือในทางการในการปฏิบัตินะครับ ก็ดูว่าเรื่องการที่จะหยุดยั้งการตัดไม้ทำลายป่าเราจะต้องทำยังไงบ้างจะต้องมาวางแผนร่วมกัน
ที่ผ่านมากองทัพภาคที่สองโดยกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดชัยภูมิร่วมกับสำนักบริหารพื้นที่เจ็ดนครราชสีมาร่วมกับจังหวัดชัยภูมิและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าขอความร่วมมือชาวบ้านขอคืนผืนป่าต้นน้ำไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ไร่เนื่องจากเป็นป่าต้นน้ำของแม่น้ำชีมีความยาวที่สุดในประเทศไทยถึง เจ็ดร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรหล่อเลี้ยง ห้า จังหวัดภาคอีสานอาทิชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดและจังหวัดยโสธรซึ่งนอกจากฟื้นฟูป่าต้นน้ำแล้วยังมีการสร้างฝายชะลอน้ำกักเก็บน้ำในฤดูน้ำหลากอีกด้วย ค่ะสำหรับฝายชะลอน้ำบ้านหนองแวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิแห่งนี้นะคะเป็นฝายชะลอน้ำสำหรับกักเก็บน้ำหลากในช่วงฤดูน้ำหลากจากแม่น้ำชีค่ะเพื่อสำรองน้ำไว้ใช้ในการลดพืชผลทางการเกษตรในช่วงภาวะฝนทิ้งช่วงค่ะ สำหรับโครงการฝายชะลอน้ำราษฎร์รัฐร่วมใจที่ตำบลหนองแวงแห่งนี้ขนาดความกว้าง สี่สิบห้า เมตรลึก สองจุดแปด เมตรจะช่วยกักเก็บน้ำหลากจากลำชีตอนบนโดยสำนักงานชลประทานที่ หก ขอนแก่นร่วมกับชาวบ้านตำบลหนองแวงอบต.หนองแวงอำเภอหนองบัวแดงสนับสนุนทุนซ่อมแซมฝายชะลอน้ำโดยไม่พึ่งงบประมาณจากภาครัฐให้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพกักเก็บน้ำจากเดิมชุมชนได้รับประโยชน์ สิบเอ็ด หมู่บ้าน สองพันสามร้อย หลังคาเรือน
คืออันนี้เป็นฝายเดิมนะฮะเป็นฝายหินทิ้งเดิม เป็นโครงการแรกครับที่เราได้ได้นำรูปแบบนี้ครับนำร่องมามาประยุกต์ใช้นะฮะอันนี้จะเป็นงานที่เราได้มาร่วม กับชาวบ้านนะฮะโดยการ ปรับปรุงจากหน้างานนะครับทำให้เกิดประโยชน์ใช้สอยได้เต็มศักยภาพถ้ามีการบำรุงรักษาโดยตลอดนะฮะจะมีอายุการใช้งานประมาณสิบปี
จริงๆต้นน้ำเนี่ยหนองบัวแดงเป็นต้นน้ำฉีดแต่ไม่มีน้ำใช้ แรงไงแห้งจัดเลยเพราะเพราะไปมันไม่ไม่มีที่กักน้ำแต่แล้วก็จริงๆตรงนี้ก็ถือว่าเป็นมันเป็นฝายชะลอน้ำขนาดเล็กเอง เราอยากได้นะครับอยากได้ อ่างหรือเขื่อนที่ใหญ่ที่เกิดเก็บน้ำได้ใช้ตลอดปีอ่ะ
กิจกรรมรวมใจคืนผืนป่ากองทัพภาคที่สองจะยังคงขับเคลื่อนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อพิทักษ์รักษาผืนป่าให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งและเป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มพื้นที่ป่าร้อยละสี่สิบของประเทศภายในสิบปีตามนโยบายของคสช.ในการรักษาผืนป่าให้กับลูกหลานสืบไป ไพบูลย์มาตาถ่ายภาพมนทิราบำเหน็จพันธ์รายงาน